สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามที่มีคำถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ เกี่ยวกับลูกอมฟิกของเรานะครับ บางคนก็ถามว่ามันจะเลิกได้จริงเหรอใช้เวลานานไหมกว่าจะเลิกได้ และบางคนนะครับก็ยังถามอีกว่า ใช้ไปแล้ว 2-3 ชุดเนี่ยก็ยังไม่สามารถเลิกได้มาวันนี้ผมจะมาตอบคำถามทีละคำถามกันเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับคำถามแรกครับที่ถามว่าเลิกได้จริงเหรอ เลิกได้จริงแน่นอนครับ เพราะลูกอมฟิกของเราเนี่ยผลิตจากสมุนไพรแท้ที่สามารถจะทำให้คุณเลิกบุหรี่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ยังสามารถเปลี่ยนรสชาติของบุหรี่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอมอย่างต่อเนื่อง อมอย่างสม่ำเสมอ และปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัด คุณจะสามารถเลิกบุหรี่ได้อย่างแน่นอนครับ นานไหมกว่าจะเลิกได้ ใช้เวลาไม่นานครับ เพราะจากสถิติที่เราเก็บมากว่า 5 ปี และก็กว่า 92% ของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานั้น สามารถเลิกบุหรี่ได้ครับ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความตั้งใจจริงของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ ถ้าเขามีความตั้งใจจริง มีความต่อเนื่อง และก็สม่ำเสมอ เขาก็สามารถที่จะเลิกบุหรี่ได้ในระยะเวลา 3 สัปดาห์ครับ มีผลข้างเคียงหรือไม่ ไม่มีผลข้างเคียงใดๆครับ เพราะลูกอมสมุนไพรฟิกซ์ของเรานั้นผลิตจากสมุนไพรหลากหลายชนิด ซึ่งมีประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการที่จะเลิกบุหรี่ทำให้ผู้ที่ต้องการเลิกบุหรี่นั้น ไม่รู้สึกว่าทรมาน ลงแดง หรือผลข้างเคียงใด ๆ แต่อาจจะมีบ้างที่รู้สึกผะอืดผะอมในบางราย แต่ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับ เพราะว่านั่นคุณมาถูกทางแล้ว เพราะมันเป็นอาการต่อต้านใบยาสูบในนวัตกรรมของลูกอมฟิกซ์ของเราเท่านั้นครับ เรื่องมาตรฐานและคุณภาพมั่นใจได้เลยครับ เพราะว่าเราได้รับการรับรองมาตรฐานและคุณภาพทั้งในเรื่องของความสะอาดความปลอดภัย และเครื่องหมายรับรองมาตรฐานต่างๆ อีกมากมายครับคนบอกว่าเลิกไม่ได้ใช้ไป 2-3 ชุดแล้วก็ยังเลิกไม่ได้ การเลิกบุหรี่มันต้องอาศัยเวลานะครับ ลองมองย้อนกลับไปที่ตัวคุณเองดีกว่า ว่าคุณได้ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างสม่ำเสมอไหม คุณได้ทำตามขั้นตอนอย่างต่อเนื่องหรือไม่ เพราะถ้าคุณไม่ได้ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างต่อเนื่อง ยาวิเศษใด ๆ หรือตัวช่วยใด ๆ ก็ไม่สามารถทำให้คุณเลิกบุหรี่ได้หรอกครับ เพราะลูกอมจำเป็นต้องอมให้ถูกวิธี คุณต้องอมให้หมดเม็ดก่อนสูบ ให้ลูกอมนั้นทำปฏิกิริยากับต่อมรับรสที่ลิ้นของคุณก่อน แล้วเมื่อคุณไปสูบบุหรี่ รสชาติของบุหรี่มันจะแย่ลงทำให้คุณไม่สามารถสูบได้อีกต่อไป เมื่อใจคุณพร้อมบวกตัวช่วยที่ดี บวกวิธีการที่ถูกต้อง คุณจะสามารถเลิกบุหรี่ได้อย่างแน่นอนครับ ฟิกซ์ไม่ใช่ยาวิเศษใดๆ แต่มันคือตัวช่วยที่จะทำให้คุณเลิกบุหรี่ได้ ถ้าใจคุณพร้อมคุณจะสามารถเลิกบุหรี่ได้อย่างแน่นอน ฟิกซ์พร้อมเลิกบุหรี่เป็นเพื่อนคุณ